อย่างลูกผมก็มาคิดนะว่าบางคนชอบถามผมว่า แล้วโตขึ้นเขาจะทำอะไรเขาไม่ได้เรียนหนังสือ พ่อไม่เป็นห่วงนะ ผมก็เลยมาคิดดูผมก็เคยไปอ่านหนังสือดู เฮนรี่ฟอร์ดก็ไม่ได้จบปริญญานะ ไปดู แต่ถามว่าเรียนหนังสือดีไหมดี การเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดี แต่บางโรงเรียนเนี่ยมันตอบโจทย์ไม่ได้ เขาตั้งใจไม่เรียนหนังสือเขาเรียน แต่ผม มาดูว่าไปถึงจุดหนึ่งคนเราต้องตัดสินใจ เพราะว่าไม่ใช่ว่าอยู่ๆขี่จักรยานไปเลยแล้วก็เลิกเรียนอันนั้นไม่ใช่ แต่ผมเริ่มรู้ว่าพอหลังจากที่วันที่เขาไปประสบความสำเร็จช่วงที่เขาเป็นเด็กตอนนั้นอายุ14 ปี พอเขาไปได้แชมป์ Junior X Games ที่มาเลปุ๊บผมเริ่มคิดแล้ว แล้วก็ไปดูเขาเรียนหนังสือ ปุ๊บ ผมคิดว่าคนเรา บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันต้องตัดสินใจ ก็เลยช่วยเขาตัดสินใจแทนเขาก็คือแนะนำว่า เดี๋ยวค่อยเรียนเอาไอ้นี่เดินไปให้มันสุดก่อน เพราะว่าทุกวันนี้การเรียนรู้มันมี ทุกรูปแบบคุณเรียนยังไงก็ได้คุณไม่เรียนที่นี่คุณก็ไปเรียนการศึกษานอกโรงเรียนไปเรียนภาคสมทบอะไรเยอะแยะ แต่ถ้าหากคุณเรียนไปแล้วคุณเล่นไปคุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จทั้งสองอย่างเลย ดังนั้นผมก็เลยแนะนำว่าควรจะหยุดเรียนก่อน เพื่อเอาไอ้นี่ให้มันสุดก่อน ถ้าถามผมนะ จริงๆไม่มีความสำคัญอะไรเรื่องปริญญาตรีหรือไม่ได้ แล้วการเรียนรู้ทุกวันนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนที่มหาลัยหรือที่ไหนจริงๆทุกวันนี้มันเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตได้ สำคัญว่าคุณจะเรียนจริงไหม <coughs> คนเข้าใจว่าคืออันนี้มีข้อหนึ่ง คนที่ออกหลักสูตร สอนให้คนไปเป็นลูกจ้างคน ก็คือจบแล้วคือสอนให้เขาไปเป็นลูกจ้างคนเพื่อจบปริญญาตรีสาขานี้เพื่อจะไปทำงานตรงนี้ แต่เขาลืมคิดไปว่า แทนทำไมเขาไม่สร้างคนให้สร้างงานขึ้นมา เพราะฉะนั้น จบปริญญาตรีก็ไปขายกาแฟก็ได้ ไปทำธุรกิจอะไรก็ได้ มันก็มีรายได้เหมือนกัน เป็นวัฒนธรรมของคนที่ไปใส่ใจเพื่อนข้างบ้าน ญาติพี่น้องข้างบ้านเขาอายที่จะบอกว่า ลูกอะเรียนน้อย แต่อย่างผมผมไม่อาย แค่ถามผมบอกอ๋อลูกไม่ได้เรียนหรอก เรียนแค่นี้ แต่เขามีความสามารถอย่างเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันพัฒนาได้
อืมอืม
ก็เหมือนลูกๆผมที่อยู่ทุกวันเนี่ย ลูกๆทุกคนไม่เคยขอเงินผม เขาก็มีเงินใช้เขาก็ดำรงชีวิตอยู่ได้แค่นี้ผมก็ happy <laughs> ที่ผมดู มันเกิดจากพ่อแม่ พ่อแม่ไปตั้งความหวังคาดหวังสูงเกินไป โดยเอาลูกตัวเองไปเปรียบกับลูกคนอื่น นี่คือข้อเสียเลย ชอบเอาไปเปรียบกับลูกคนอื่นว่าดูตัวอย่างลูกบ้านนั้นสิ เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เขาลืมมองว่าลูกตัวเองเป็นยังไงตัวเองอะเลี้ยงลูกยังไงเขาเลี้ยงลูกยังไงเขาถึงเป็นอย่างนั้น แต่อยากจะให้ลูกตัวเองเหมือนลูกคนอื่นโดยที่แม่ก็ยังไม่เหมือนแม่คนอื่นนะ
อืม
มันเลยไปไม่ได้ คือมันก็เหมือนกับจริงๆแล้วมันไม่มีใครรู้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเล่นจักรยานเก่งหรอก แต่เราเริ่มมองว่าเขาเล่นอะไรก็ได้ที่ดูแล้วหนึ่งมันไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม
ซ่อมกันเสร็จแล้วอะ
เขามีโอกาส
กลับไปกรุงเทพ
แล้วมันเป็นสากลไหม
ใช่
ผมก็จะดูหลักๆอย่างเงี้ย
ก็ถามว่า
อย่าง ครั้งแรกที่เขาไปเล่นจักรยานนะ
จะขับช้านิดนึงอะไปแจ้ง
พ่อแม่บางคนไม่เข้าใจก็เข้าใจเอาเงินไปเติม เอาเงินไปซื้อจักรยานคันใหม่ๆให้ แต่บางคนไม่รู้หรอกว่าผมไม่เคยซื้อจักรยานให้ลูกนะ <laughs> มีอย่างเดียวที่ผมให้คือกำลังใจ ลูกๆต้องการกำลังใจเด็กต้องการกำลังใจ กล้าชมเมื่อเขาทำความดี กล้าตำหนิเมื่อเขาทำสิ่งไม่ดีกล้าชี้เนี่ยบอกเลย อย่างที่ผมเรียนรู้มานะ อย่าง ลูกยังเล็กๆเนี่ยเราต้องสังเกตพฤติกรรมลูกว่าลูกก็ชอบอะไรแล้วส่งเสริมเขาให้ทัน ผมโชคดีนะที่ผมเคยอ่านเรื่องไทเกอร์วูดเนี่ยไทเกอร์วูดเนี่ยพ่อก็ ซื้อของเล่นมาให้เยอะแยะเลย ปรากฏว่า ชอบไม้กอล์ฟพลาสติกอันเดียว พ่อก็เริ่มจับเคล็ดลับได้หมอนี่ชอบ ไม้กอล์ฟ ส่งเสริมอย่างอื่นเอาทิ้งไปเลยแล้วก็เอาอย่างเดียว แล้วก็พาเขาไปสนามกอล์ฟ พาไปทดลองฝึกดูไปเนี่ย ถ้าเกิดพ่อเขาไปจับให้ ไทเกอร์วูดไปเล่นอย่างอื่นป่านนี้ก็ไม่มีแชมป์โลก มันจะใช้หลักการแบบนี้เราต้องสังเกตลูกเราแล้วก็ ดูแล ดูคำว่าดูแลหมายถึงว่าคอยสังเกตพฤติกรรมเขาดูแล้วก็ คุยกับเขาเป็นเพื่อนเขาส่งเสริมเขาได้ก็ส่งเสริม ให้คำแนะนำที่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่ ผมปลูกฝังเขาก็คือให้เขารู้จักคิดอะมีวิธีคิด เหมือน เราไม่ได้สอนลูกว่าคุณต้องเป็นอย่างนั้นคุณต้องเป็นอย่างเงี้ย เราสอนแต่ว่าอะไรมันเป็นยังไงเหมือนกับเราตีกรอบ กว้างๆให้เขาแล้วเขาคิดเป็น พอเขาคิดเป็นปุ๊บแล้วเขาจะพัฒนา แล้วเราก็คอยดูเขาคอยส่งเสริมเขา จริงๆไม่มีอะไรนะเด็กมันสำคัญพอเขาคิดอะไรปุ๊บ ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่บอกอย่าไปทำไอ้นั่น จะทำอะไรก็คือไม่มองให้มันดีอ่ะไม่มองแต่ภาพลบๆ เพราะฉะนั้นเวลามองอะไรเราก็ต้องมองบวก อย่างพอลูกเล่นจักรยานมันก็ต้องสนใจจักรยานเนี่ย เป็นแชมป์โลกมีรายได้ไหมมีรวยไหมรวยเหมือนกัน แล้วถามว่า ทำอะไรใหม่ๆคนมันไม่รู้จักทีนี้เราก็ต้องศึกษาอย่างพ่อไม่อยู่ว่าลูกเขาสนใจก็ส่งเสริมไปเลย พ่อก็ เอาวิดีโอมาดูสมัยก่อนก็เป็นวิดีโอไอ้ที่แชมป์โลกมันเล่นเก่งขนาดไหน ทำธุรกิจอะไรพอเลิกจากแชมป์โลกก็เป็นเจ้าของบริษัทจักรยาน บางอย่างมันต้องใช้เวลาแล้วต้องนานพอคุณต้องยืนในจุดนั้นนะต้องนานพอ ไม่ใช่พอเขารู้จักคุณพอไปถามไปทีเขาเลิกแล้วเนี่ย เหมือนคนถามว่าแล้วพวกน้องเก่งต่อไปจะเป็นไงต่อไปเขาอายุมากเขาเลิกก็ต้องเป็นโค้ชเป็น เจ้าหน้าที่สมาคมเป็นกรรมการเป็นอะไรไปงั้นมันก็จะมีถนนทุกสายมันมีเส้นทางมาเดิน ถ้าคุณว่าแต่คุณอย่าออกจากเส้นทางคุณก็ยืนในจุดเนี้ย ถามว่ามันมีใครที่เล่นจักรยานเก่งกว่าพวกนี้มันก็ไม่มีในประเทศไทย เพราะฉะนั้นในเอเชีย ต่อไป เชิญกรรมการก็คงจะเป็นพวกนี้ หนึ่งเป็นนักเล่นมาก่อนใช่ไหมแล้วมีความยุติธรรม มันก็ทำให้ ทุกถนนนะมันมีทางเดินของมัน
อืม
ค้นให้เจอว่าเราชอบอะไร ประสบความสำเร็จ ทุกอย่างมันเหมือนกับคนจีนนะเคยดูหนังกำลังภายในไหม เขาบอกว่า360สาขาวิชา ล้วนมีจอหงวนมันหมายถึง คุณทำอะไรก็ได้ มันมีโอกาสประสบความสำเร็จทั้งนั้น